เหลือแต่ผู้ต้องขังด้วยกัน
เหลือแต่ผู้ต้องขังด้วยกันแล้ว
อ่าฮะ
เริ่มรุนแรงขึ้นเริ่มมีทำลายข้าวของ
อืม ครับ
กล้องวงจรปิด
ทำลายกล้องวงจรปิดด้วย
ใช่ก็เริ่มเริ่มหนักขึ้นทีนี้เจ้าที่เขาก็เข้ามาเจรจาแต่ตอนนั้นมันเป็น วันรัฐประหารพอดี
เป็นวันรัฐประหารพอดี
ใช่
ในการที่ก่อจลาจลครั้งนี้
ใช่
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ สองล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดให้ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
ทีนี้ได้ย้ายไปที่เรือนจำไหนฮะ
วัยหนุ่ม
วัยหนุ่มปทุม
ปทุม
ในปี สองพันห้าร้อย
สี่หก
สี่สิบหก
สี่หก
เอานะครับนะรอบนี้ ต้องบอกว่าเนี่ยนอนอยู่ข้างกันแท้ๆนะครับ <laughs> บังจ๋าไม่เคยเล่าให้ฟังว่า
ไม่เคยเล่า
เจอกันที่วัยหนุ่มมารู้กันพร้อมกันนะว่าวัยหนุ่มรอบนี้บังจ๋าเจออะไรบ้างอ่ะทีนี้เข้ามาวัยหนุ่มปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
สี่หก
แดนแรกที่ลงคือแดน
แดนสาม
แดนสามแล้วตอนนั้นรู้ไหมฮะกิตติศัพท์ของความเป็นวัยหนุ่มปทุม
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ไม่รู้เลยเลยแต่
แต่แค่ดีใจแค่
ได้ย้ายจำ
หลุดจากออกจากกองงานนั้นมาแล้ว
ใช่
ก็มาลงที่แดนสาม
ลงจากรถมาปุ๊บก็เดินเข้ามาถือสัมภาระกันมาย้ายไปห้าสิบคนอีกสองคนเข้าแดนศุลกรรมแดนแดนหก
ครับ
สี่สิบแปดคนเข้าแดนสามแต่จังหวะที่เดินเข้าเนี่ยมันจะเป็นทางเดินใช่ไหม
ครับ
สองฝั่งมันจะเป็นแดน
แดน
ครับ
อ่ะ
ก็คนเต็มไปหมดเลยเกาะ
อยู่บนข้างบนตึก
ข้างบน ก็ตะโกนโหวกเวกโวยวายกัน
ตะโกนว่าไงฮะ
เฮ้ยมาไงวะอะไรเงี้ย
อืม
มานี่เลยเข้านี่เลย เดี๋ยวเจอกู
อืมอ้าวเดี๋ยวเจอกูแล้ว
อะไรเงี้ย เราก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
เออ
อะไรเนี่ยงงเลย
คือตะโกนเสียงดังลงมาเลยใช่ไหมฮะ
เสียงดังลงมาเลยเข้าแดนสาม
หน้าแดนสาม
คนก็เหมือนเดิมมาออมุงกันเต็มไปหมดสักลายล้นแว
ครับ
ล้นคอบางคนก็ล้นหน้าแต่ตอนนั้นเราไม่มีลายเลยนะ
อืม อืมครับ
ก็เข้าไปสี่สิบแปดคนก็จะมี กัปตันแจ็ค
ซึ่งคนนี้คือตอนนั้นก็เป็น
เขายืนยืนนนอยู่
ยืนเป็นพ่อบ้านนนท์อยู่
ใช่
ครับ
เขาบอกว่าเดี๋ยวอยู่กันเองนะอยู่อยู่บ้านนนนะไม่ต้องไปไหนใครมารับไม่ต้องไปไหน
อืม ครับ
อยู่ด้วยกันรวมกันไว้ก็แยกย้ายแยกตามห้องกระจายห้องก่อนผมก็ได้ไปอยู่ห้องดีไลน์
ครับ ห้องใครนะ
ห้องดินลาย
ห้องดินลาย
พ่อบ้านผม
เป็นพ่อบ้านของบังจ๋าเป็นไงพอขึ้นไปในห้องวัยหนุ่ม
ใช่ก็ โอ้โหยังปูปาเก้อยู่เลยตอนนั้น
อืม
ไอตัวเลือดอ่ะ
อือฮึ
เห็นเลยอ่ะ
โอ้โหขึ้นมาเป็นตัวเลยเหรอ
เป็นตัวเลย
อ่า
แบบว่ามันอยู่ตามร่อง
ครับ
จะนอนยังไงเนี่ย
อืม
นอนคืนก็มันก็กัดนะพลิกตัวมันก็กัดละ
อืม
เพลียก็นอนกันจะดูดบุหรี่อย่างเงี้ยต้องใช้ไอ้ป๊อกแป๊กอะ
อืม มีแต่หัว
มีแต่หัว
ไฟแช็กมีแต่หัว
ใช่แล้วก็สำ
ตัวไม่มี
ใช่สำลี
แล้วก็สำลี
สูบบุหรี่ก็นั่งนั่งคุยกับเพื่อนยังไงวะเนี่ยเรือนจำนี้มันยังไงเนี่ยตึกยังหรูเลยนะแต่ข้างในแบบว่าโอ้โหปูปาเก้ยังเป็นไม้อยู่อะเป็นไม้กระดานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ อ่าฮะทีวีมีไหม
ไม่มีตอนนั้น
ไม่มีด้วย
ผมไปเนี่ยมันช่วงเย็นใช่ไหมพอประมาณทุ่มสองทุ่มเนี่ยร้องเพลงกันเต็มตึกเลยเสกโลโซก็มา
อ่า
พี่ตูนก็มาอะไรก็มาเช้าลงมาก็เอาละจะใช้ชีวิตยังไงมันจะเหมือนที่นนท์ไหมอะไรเงี้ย
อืม อืมครับ
ลงมาอาบน้ำเตรียมตัวเตรียมเสื้อผ้าไปอาบน้ำพอเดินไปถึงอ่างน้ำ
อืม ครับ อืม
จบแล้ว
อ่ะ
น้ำหมด
โอ้โห
ไม่ทันเขา
ลงมา
น้ำหมด
น้ำหมด
ไม่ทันมัวแต่ลำมัวแต่ลำอยู่ไง
ช่วงเวลาแค่
มัวแต่แบบว่าเตรียมสบู่ยาผมอะไรขัน
ขัน เฮ้ยสบู่อยู่ไหน
ใช่
มัวถามหาอยู่
คนใหม่กับคนใหม่คุยกันนะก็ไม่รู้จะเอายังไงก็
เออ
ลำกันอยู่นะเห็นเขาอาบน้ำกันอยู่พอเดินเข้าไปปุ๊บน้ำหมด
โอ้โห
ไม่ได้อาบอีก
ชีวิตรันทด
ต้องไปขูดถาขูดไปแปรงฟัน
โอ้โหได้แค่นั้น
ได้แค่นั้นได้แค่นั้นจริงๆช่วงนั้นลำบากวัยหนุ่มลำบาก
แล้วไปงานพอไปเห็นวันแรกพอเช้าลงมาแล้วเจออย่างนี้นึกถึงกลับนนท์ไหม
กลับ กลับนนท์ดีกว่า
กลับนนท์ดีกว่า กลับนนท์ดีกว่า
กลับนนท์ดีกว่า
กูกูไปจากศาลดีกว่า
ใช่
เหมือนเดิมดีกว่ากูยอมเนี่ย
โอ้ ยอมดนตรีดีกว่าก็ใช้ชีวิตไปเรื่อย
กลับ
ครับ
แต่มันมาถึงขนาดนี้แล้วนะ
ก็รับสภาพแล้ว
อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่อะนะอืม
ก็ต้องอยู่แล้ว ก็เริ่มมีเพื่อนใหม่เริ่มมี คนรู้จักเริ่ม
ครับ
ก็อยู่ได้แล้วเราไม่ได้สร้างปัญหาไม่ได้อะไรด้วย
ครับแล้ว
ก็อยู่อยู่พวกกลุ่มนนท์เนี่ย
ครับบ้านนนท์ตอนนั้นบ้านใหญ่ไหมฮะอยู่ประมาณกี่คน
ก็ชุดผมก็ห้าสิบกว่าแล้วชุดเก่าอีก
อ่ามีกัปตันแจ็ค
กับตันแจ็ค
มีดิน
เดลไล
ดินลายใช่ไหมฮะ
ครับ ช่วงนั้นผมยังไม่ได้เกเรอะไรเท่าไหร่
ครับ
ก็แต่แต่จะมีพวกเพื่อนๆมากกว่า
อืมคลิปนี้สำหรับผู้ผลิตสินค้าหรือธุรกิจบริการหากอยากให้ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ไปโปรโมทสินค้าของคุณหรือธุรกิจบริการของคุณทักแชทมาได้ที่ ไลน์ แอด โค้กซีโร่สตอรี่หรือใครอยากจะเป็นตัวแทนสบู่สครับซีโร่ทักแชทไปได้ที่เพจซีโร่ช็อปได้เลยนะครับขอบคุณครับ อ่ะแล้วบังจ๋าก็คือเอาง่ายๆก็ยังไม่ยังไม่ได้เกเรอ่ะก็อยู่แดนสาม
ครับ เริ่มเห็นรอยสักแล้วอยากได้แล้ว
ตอนนั้นยังไม่มีเลยรอยสักรอยขีดรอย
ไม่มีเลย ไม่มีครับ
รอยบ้างรอยอะไรนี่ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีเริ่มอยู่เริ่มอยู่ไปเริ่มอยากก็ไปตีสนิทกับอาจารย์ศักดิ์บอกอยากได้แต่ผมไม่มีเงินนะ
แล้วทำไง อืม อืม
เขาบอกเดี๋ยวจัดให้
ภาพไหนฮะ
ภาพแรกภาพแรก
มังกร
อาจารย์ก็เซียนอ่ะลูกศิษย์ก็ไซส์
อ่า อ๋ออาจารย์เซียนลูกศิษย์ไซส์
ใช่
ไปเป็นรูปอะไรอ่ะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันปีศาจเขาบอกปีศาจ
อ๋อปีศาจอ๋อเนี่ยเหรออันนี้ใช่ไหมอันหน้าเล็กๆเนี่ยนะ
ใช่ ใช่
อ๋อปีศาจโมเดิร์น
ปีศาจ โมเดิร์น
อ่าได้ดิ
เราก็ดีใจแล้วเขาจัด
อ่าลูกศิษย์ไซส์ใช่ไหมมาดิอาจารย์กำลังเซียนพอดีเลย
อาจารย์ก็เซียนเหมือนกัน
อ่า
ก็ได้มาภาพแรก
อืมเนี่ยเดินโยกเลยดิ
โยกเลยล่ะ
คือสมัยก่อนนี้จะสักนี่ต้องเสียอะไรเท่าไหร่อะไรยังไง
เสียเป็นกาแฟมั่งบุหรี่มั่งมาม่ามั่ง
อืม
นมกระป๋องเงี้ย
อืมมีค่านะนมกระป๋องนมนมข้นเนี่ยนะอืมก็แล้วแต่อาจารย์ศักดิ์จะเรียก
มีค่ามาก ใช่ แล้วแต่เขาจะเรียกมา
ครับ
แต่ผมได้มาฟรี
ก็บอกเขาตรงๆอ่ะ
บอกเขาตรงอยากได้
ผมไม่มีนะอยากได้
ใช่ ก็เริ่มสนิทกันแล้วด้วยแหละอะไรครับ
ครับ เขาก็สักให้
เริ่มลาม
อืม
ทีนี้ดินลายเอาหมึกเข้าดินลายเพราะว่า
พ่อบ้านเราเอาหมึกเข้ามา
ใช่ ใช่แจกครับผมผมก็ไปแผงหน้า
แผงหน้าอีก
แผงหน้าเลยเปิดแผงหน้าเลย
<laughs> แผงหน้าเลยโอ้ยคือพ่อบ้านขายหมึกเนี่ยนะก็ก็เล่นเลยรออะไรอ่ะใช่ไหม
ขายหมึก ผมเปิดแผงหน้าเลยรอ เปิดเลย
เปิดเลยใช่ไหมเอออ๋อนี่แผงหน้าวัยหนุ่มเลยนะ
เปิดเลย แผงหน้าไปหนุ่ม
ขนาดว่า ปีศาจตัวเดียวยังเดินแบบโยกแล้วมาเจอแผงหน้าไป
เรียนโยกเลย อันนี้ผ้าพันคอเลยผ้าเช็ดหน้าผูกคอเลย
นี่วัยหนุ่มต้องไว้หน้านะซามูไร
ผ้าเช็ดหน้า
อ่า
ผ้าเช็ดหน้าผูกคอเลย
ครับ
เกเรละ
ไม่ใส่แล้วเสื้อเสื้อร้อน
ไม่ใส่แล้วถอดเสื้อตลอดแล้ว
หน้าร้อนตลอด
ถอดเสื้อตลอด
อืม
ก็อวดลายกันอะ
วัยหนุ่มนี่ไม่ต้องอะไรมากเน้นแน่นไว้ก่อน
เน้นนั่นไว้ก่อน
อ่ะแล้วรอบนี้ก็ใช้ชีวิตปกติ
ใช้ชีวิตปกติ
มีไม่ผิดวินัยไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่ได้ประสบการณ์อะไรเลยมี
รอบแรกก็ไม่ไม่ได้ประสบการณ์อะไร
เป็นไพ่สัก
มีสักเล่นไพ่ยาเมาก็ไม่มีอะไรรอบแรกก็ใช้ชีวิตอย่างเงี้ยปล่อย
การพนัน ปล่อยออกมาสองปีหกอยู่ไปเท่าไหร่
โทษสามปีติดสองปีหก
ขอโทษสามปี
ติดสองปีหก
ติดไปทั้งหมดสองปีหก
ได้อภัยโทษ
ได้อภัย
หกเดือน
ครับปล่อยมารอบนี้ปีอะไรฮะ
ปล่อยมาปีสี่แปด
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
สี่สิบแปด
อ่ะออกมาก็ใช้ชีวิตอย่าบอกนะเข้าไปในวังวนเดิมเลย
วงวนเดิมเลย
กลับไปแหล่งเลย
กลับแหล่งเลย
ไปถึงออกไปถึงจับเลยฮะ
จับเลย
ค้าเลย
ค้าเลย
โอ้โห
เราอยากมีเหมือนคนอื่นแล้วอ่ะอยากออกมาไม่มีอะไรเลย
ครับ อืม
แม่ก็ไม่อยู่แล้ว
ครับ
พ่อก็ทำงานน้องก็ไม่อยากเป็นภาระใครอ่ะ
ครับ
ก็เลยออกไปใช้ชีวิตตัวเองเลยมาอยู่กับเพื่อน
แล้วแฟน
ไปไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ทีนี้ก็ปล่อยมามันไม่มีอะไรแล้วชีวิตตัวเปล่าเล่าเปลือย
ไม่มีแล้ว ใช่
ตัวเลขกับศูนย์
ศูนย์เลย
แต่คนอื่นมองไปตรงนู้นตรงนี้มีแล้วรถลาบ้านช่อง
โอ้ รถลาบ้าน มีเงินใช้มีเงินเที่ยว
อ่าสิ่งที่เราคิดได้ที่เราต้องทำได้ที่ให้มีเหมือนคนอื่นได้ก็คือกลับมาค้าขายเหมือนเดิม
ขายเหมือนเดิม
เป็นไงหลังรอบนี้ระยะเวลาขายได้นานไหม
ไม่นานครับ
สุดท้ายแล้วก็โดนจับอีก
โดนจับอีก
ในปีพศ
สี่เก้า
จะบอกว่าถึงปีไหมไม่น่าถึงนะปล่อยสี่แปด
ไม่ ไม่น่าถึงครับ
เข้าสี่เก้า
แป๊บเดียวตำรวจเก่งมาก
ก็จับได้อีกแล้ว
จับได้อีก
ทีนี้โดนฟ้องข้อหาคดีแล้ว
จำหน่าย
จำหน่ายเหมือนเดิม
ครับ
โอ้ยต้องบอกว่ารอบนี้ต้องกลับมีใบแดงไม่เข็ดหลาบแล้วนะ
ใช่ครับ
เอาล่ะทีนี้เข้าไป ปีสี่เก้าก็เข้าไปที่เรือนจำ
นนท์อีก
นนทบุรีเหมือนเดิม
นี้แข็งแกร่งแล้ว
เอาแล้วประสบการณ์มีแล้ว
มีประสบการณ์มีอะไรใช่เข้าไปรอบนี้ก็เหมือนเดิม
รอบที่แล้ว ครับ
จักสาร
อ้าว
จักสารเหมือนเดิม
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็เราก็รู้ทั้งรู้แล้วนี่ว่าจากศาลนี่มัน
ใช่ ก็บอกเพื่อนแล้วบอกจำแนกให้หน่อยจำแนกบอกจำแนกให้หน่อยไม่ไปจากศาลนะ
กองงานนรกเลยนะ อ่า
ไม่ได้
เฮ้ยเพื่อนไม่เปิดไลน์อ่ะ
ไม่ได้จริงเพื่อน
แผงหน้าแล้วเว้ย
ไม่ได้จริง
ใช่เหรอก็ไม่ได้จริงๆ
เพื่อนบอกไม่ได้จริง รายชื่อมันมาแล้วอ่ะ
อืม
เขาจำแนกเองเจ้าที่จำแนกเอง
ครับ
ทีก็เหมือนเดิมทำงาน
อืม
แต่ไม่โดนตีละเริ่มมีตังค์เริ่มมีตังค์
อ๋อ
เริ่มมีคนมาส่งอะไร
อืมอ่ะแล้วใครมาส่งเราอ่ะ
ก็เพื่อน
เพื่อน
ครับ
ที่อยู่ข้างนอก
ใช่ที่ทำอยู่ด้วยกัน
อ่าที่อยู่สายงานเดียวกัน
ใช่
มาส่งให้
ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรแต่ก็พออยู่ได้
อ่าก็มาตัดยอดให้
ตัดยอดให้ทีตัดยอดเลยตัดยอดขาดเลย
คือตัดยาวเลย
ตัดยาวเลย
อืมเสียก้อนเดียวเลย
เสียก้อนเดียวเลย
อ่าทีนี้ก็ยอดลอยเลย
ยอดลอยไม่ต้องทำงาน
ไม่ต้องทำงานเลยยอดอย่างเดียวเลยยอดเซิงยอดสาย
เสริงเดินนู่นเดินนี่ไปไหนก็ได้เมื่อก่อนเขายังไม่กั้นโซน
อืม
ไปไหนก็ได้เดินไปหาเพื่อนกองงานนู้นกองงานนี้ได้หมดจนวันหนึ่งเราว่าทนไม่ไหวแล้ว
อืม
อยากแสดงอิทธิฤทธิ์แล้ว
เอาแล้วอยากรออำเภอเปิดแล้วอยากจะแจ้งเกิดแล้วอืม
อยากลองของแล้ว อยากจะแจ้งเกิดแล้ว ไปหาเสมียนกลุ่มเลย
เสมียนกลุ่มในกองงานเนี่ยนะ
เราจำได้ว่าไอ้คนเนี้ยเราเคยจ้างแล้วเนี่ยเราขาดบุหรี่สองซองแต่
อืมในรอบรอบแรก
รอบแรก
เอาล่ะจำได้
แต่เอาเราไปให้พี่ตีเอาไปให้เจ้าหน้าที่ตี
อืม
จำได้
อืม
ก็เลยโซโล่เลย
เขาอยู่รอบแรกรอบรอบเดียวกับที่เรามาหรือว่าเขาเข้ามารอบใหม่เหมือนกัน
เขามารอบใหม่เหมือนกัน
เขามารอบใหม่เหมือนกัน
ใช่
และเราก็จำได้เอาล่ะทีนี้และอยากจะแจ้งเกิดอยู่แล้วด้วย
จำได้ เพื่อนได้ด้วยเพื่อนได้ด้วย
อืมเพื่อนใดด้วยอืม
ตีทอกตึกเพื่อนผมยอมไม่ได้นะ
ทำยังไงบางจ๋า
ผมก็เข้าไปโซโล่เลย
ยังไงโซโล่ยังไง
เข้าช้อนหน้าเลย
เดินไปปุ๊บ
ช้อนเลยไม่พูดแม่อะไรเลยไม่เรียกแม่เลย
เตะเข้าที่หน้า
หน้าเลยแล้วก็ต่อยได้สักพักหนึ่งก็แยกทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็มาเจ้าหน้าที่ประจำกองงาน
อืม อ่าหัวหน้ากองงาน
หัวหน้ากองงาน เขาสอบถามว่าเรื่องอะไรอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ที่มันเย็นแล้วไงเขาก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคุย
อืม
ก็เลยขึ้นห้องแต่ก็นอนคิดแล้วนะว่าจะเจออะไรไหม
อืม
จะโดนอะไรไหม
ครับ
ก็ลงมา เจ้าหน้าที่เขาก็เข้ามากองงานสายแล้วแต่ตอนนั้นเคลียร์แล้วนะในบงในบ้านเคลียร์หมดแล้วว่าให้จบนะอะไรเงี้ยตอนนั้นบ้านเราก็ได้อยู่ก็เจ้าหน้าที่เรียกทำไมมึงมึงเก่งนักเหรออะไรเงี้ยมึงไปทำเขาทำไมอะไรเงี้ยบอกมันเคยเอาผมไปให้พี่ตีผมขาดบุหรี่สองซองเองอะไรเงี้ย
อืมเราก็พูดรายละเอียด
ผมก็พูดอ่าขอในใจให้เขาฟังเลย
อ่าต้นสายปลายเหตุนะ
ใช่เขาบอกไอสัตว์ขังซอยได้ดีไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมบอกในใจก็คิดขังซอยก็ดีวะอยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร
เออ
ไม่เอาไอ้เหี้ยมึงขังซอยมึงสบายไปหันหลังมาเขาก็เอาไล่ลม
อ่าฮะ
ที่ตูด
โดยที่เราเราเรายืนหรือเรานั่งยืน
ยืนยืน เราไม่ได้เกรงหลังอ่ะเขาตีหลังเลยปุ้ม
อืม โอ้โห แกล้งไล่ลมที่ตูดเรา
ไม้ไม้กระบองนะไม่ใช่ไม้
อ่า ไม้กระบองเหมือนไม้กระบองนายเหรอ
กระบองพิเศษ
กระบองวิเศษทำมาโดยเฉพาะเอาง่ายๆ
ทำมาโดยเฉพาะ
แต่เขาเนี่ยมีลูกล่อลูกชน
ลูกล่อลูกชน
ให้เราเก่งตูด
ใช่
แต่ช่วงพอง้างตีปุ๊บ
ขึ้นหลังเลย
ขึ้นหลัง หูไม่ได้เก่ง
โดนไปหกทีแตกเลยหลังแตกแล้วก็ย้ายกลุ่มกองงานไม่ให้ย้ายกองงานเลยนะย้ายกลุ่มกองงานทีนี้ไม่ต้องทำงานแล้วหัวหน้ากลุ่มกองงานรู้จักเราอะ
อืม อืมตั้งแต่เราฉายไป
ฉายไปรู้จักเดี๋ยวช่วยพี่ตรวจงานนะไม่ต้องทำงาน
อืม อืม
เอาสบายเลยทีนี้
เออ
มียอดแล้ว
เขาก็ไม่กล้าจ่ายนะเขาก็กลัวเดี๋ยวบางจ๋าชาร์จหน้าเขาอีก
อืม ผมก็คิดว่าถ้าทำจ่ายผมมีผมไม่ทำแล้ว
อืมแสดงว่าตอนนั้นความคิดเรานี่จะดื้อแล้วเกเรแล้ว
ดื้อแล้ว ครับ
ไม่เอาอะไรแล้วนะ
ไม่เอาอะไรแล้ว ก็ตรวจงานก็มีเก็บเก็บบ้างอะไรบ้าง
เก็บบ้างอะไรบ้างหมายถึง
เก็บยอด
เหมือนอย่าง
ทำเสร็จไหมไม่เสร็จจะตังมาเอาบุหรี่มาอะไรเงี้ยตัดยอดให้เขาไม่ต้องไปโดนตีถ้าไม่มีตีไปก่อนได้
อ๋อ อืม อืม
แล้วญาติมาค่อยว่ากัน
กูเคยเป็นหัวอกนี้มาก่อนไม่เป็นไร
ใช่ ไม่ต้องไปโดนตี
อ่าก็เหมือนช่วยเขาไปในตัวด้วยแต่
ก็ทีนี้เริ่มออกมานอกแดนนอกกองงานก็ใช้ชีวิตกับเพื่อนที่ว่า
ครับ
ตัดยอดด้วยกันอะไรเงี้ยก็เดินไปหาเพื่อนกองงานอื่นบ้างก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนก็เริ่มรู้จักเราเลยใช้เล่นจับ
ครับ อ้าวสุดท้ายแล้วโดนย้ายเรือนจำ
จ ใช่จราจน
ก่อจลาจลกันเกิดขึ้น
ใช่
แล้วที่สำคัญเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วย
ใช่
เล่าให้ฟังครับวันนั้นเป็นยังไงบ้างเกิดจากอะไร
มีนักโทษคนหนึ่งย้ายมาจากบางขวางเขาอยู่บางขวางมามันไม่มีการตีกันแล้ว
ครับ ครับ
ไม่มีการตีนักโทษแล้วอะไรเงี้ยใช้ปากกาอย่างเดียวเวลาความผิดก็บันทึกแต่ที่เขาย้ายกลับมาเนี่ยเขาโดนตี
อืม ครับ อืมซึ่งระบบที่เรือนจำนนเนี่ยถ้าผิดเนี่ยคือตี
เขายังมี ตีอยู่ก็รับไม่ได้
ครับ
ก็ก่อวอร์ดกันแต่ผมอยู่บนห้องนะ
ครับ
ยังนอนอยู่ตอนประมาณแปดโมงเกือบแปดโมงอ่ะ
ช่วงเช้าใช่ไหม
ช่วงเช้าเสียงคนเออาร์วายอ่ะ
ครับ
ผมกำลังจะเดินลงจากตึกกันแหละพ่อบ้านผมก็วิ่งขึ้นมาเลยบอกจามอย่าไปยุ่งกับเขานะ บอกยุ่งอะไรผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยบอกเออนั่นแหละผมก็เดินลงมาโอ้โหคนทีนี้คนเต็มไปหมดเลย
ครับ
รวมตัวกันแล้วอ่ะประท้วงแล้วอ่ะ
อ่าเกือบทั้งแดนเลยใช่ไหม
ทั้งแดนแล้ว
ทั้งแดนเลยใช่ไหมอืม
ทั้งแดนแล้ว ผมก็เดินลงมาเอาก็เจอพวกเพื่อนๆนะอะไรเงี้ยก็สอบถามว่าเรื่องอะไร
อืม
บอกจะประท้วงไล่หัวหน้าฝ่ายคนนี้ก็รวมตัวกันประท้วง ประท้วงได้พักหนึ่งก็เจ้าหน้าที่เขาก็มาเขาก็มาเจรจา
อืม ในการประท้วงนี่เราทำอะไรไหมปฏิกิริยา
ก็มีพังพังร้านค้าสงเคราะห์
อ่าฮะ
เอาของออกมาแจกนักโทษ
ตอนเราพังร้านค้าสงเคราะห์คือเจ้าหน้าที่คือไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่มี
คือออกไปข้างนอกกันหมดแล้ว
ออกหมดแล้ว
เหลือแต่ผู้ต้องขังด้วยกัน
เหลือแต่ผู้ต้องขังด้วยกันแล้ว
อ่าฮะ
เริ่มรุนแรงขึ้นเริ่มมีทำลายข้าวของ
อืม ครับ
กล้องวงจรปิด
ทำลายกล้องวงจรปิดด้วย
ใช่ก็เริ่มเริ่มหนักขึ้นทีนี้เจ้าที่เขาก็เข้ามาเจรจาแต่ตอนนั้นมันเป็น วันรัฐประหารพอดีอ่ะ
เป็นวันรัฐประหารพอดี
ใช่
ในการที่ก่อจลาจลครั้งนี้
ใช่
โอ้โห
เรียกจะออกสื่อเลยนะจะขอสื่อขออะไรเลยว่าจะไม่เอาแล้วหัวหน้าฝ่ายคนเนี้ย
ครับ อืม
เข้ามาบอกว่าตอนนี้เราทำทำอะไรไม่ได้เพราะว่าข้างนอกเขาเกิดการรัฐประหาร
รัฐประหาร
ใช่
เจ้าหน้าที่เจรจากับนักโทษ
นักโทษนักโทษฝ่ายเราก็ไปเจรจาเขาว่าจะเอายังไงอะไรเงี้ย
ถูกไหมฮะ ครับ
เขาบอกตอนนี้ทำแล้วแต่ว่าจะไม่เห็นเจ้าหน้าที่คนนี้ภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้แล้วทีนี้นักโทษมันติดเครื่องแล้วอ่ะไม่ได้ไม่ยอมก็เริ่ม
ทั้งๆที่เขาอ่ะ
เขามาบอก
ให้ตามคำเรียกร้องแล้วนะ
ใช่
คุณไม่เอากับเจ้าหน้าที่คนนี้ก็โอเคเดี๋ยวย้ายด่วนเลยยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้
ใช่
ไม่หนำใจ
ให้อำใจ
นักโทษเอาอีก
ติดเครื่องกันแล้วฉีดพวกถังดับเพลิงมั่งเอาหินเฟี้ยงเขาก็เดินออกแล้วสักพักหนึ่งมีชุดปฏิบัติการจากบางขวางเข้ามา
โอ้โห เอาล่ะชุดคอมมานโด
คอมมานโดมา
จู่โจมพิเศษ
คอมมานโดยังไม่มาเป็นเจ้าหน้าที่ก่อน
เจ้าหน้าที่
ถือโล่มาหลายอันเริ่มฮือมาแล้วมาพอมาถึงปุ๊บยิงเลย
ยิงเลย
เนี่ยระงับเหตุผมได้ยินเสียงปืนก่อนได้ยินเสียงปืนนัดแรกเขาบอกลูกซ้อมกันลูกซ้อม
อ่าบอกลูกซ้อม
ก็คือเข้าไปอีกทีนี้มันมีคนล้มลง
อืม
พอมีเสียงปืนแล้วมีคนคนล้มลง
เสียงปืนปั้ง
ปั้งเลย
นัดที่สองคือมีคนล้มลงแล้ว
ใช่ล้มลงหน้าหน้าเรือนนอนเลย
หน้าเรือนนอนเลยทุกคนเห็นหมด
เห็นหมดก็เริ่มถอยแล้วมาดูคนเจ็บเฮ้ยยิงจริงนี่หว่า
ไม่ใช่ลูกซ้อมแล้ว
ไม่ใช่ลูกซ้อมแล้วก็แตกวงก็แตกบางคนก็หลบเข้ากองงานบ้างบางคนก็แถว
หาที่กำบัง
หาที่กำบังก็ยิงอยู่สักพักหนึ่งอ่ะแล้วก็เอา
คือนอกจากว่าหนึ่งแล้วสองแล้วมีคนล้มลงไปแล้วเนี่ยหลังจากนั้นก็มีนัดที่สามนัดที่สี่ตามมา
มี ใช่
ผู้ต้องขังก็คือกันหลบ
แต่เราก็รู้นะว่ายิงใครยิงอะไรไง
ครับ แต่เราได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงแล้ว
อืมเราก็หาที่หลบเหมือนกัน
หาที่หลบแล้ว
อืม
ตอนนั้นตัวเองพกพกเหล็กอยู่
อ่า
เราก็กลัวโจทย์กลัวอะไรอย่างเงี้ยโยนเหล็กทิ้ง
เดี๋ยวอาศัยช่วงชุลมุนใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวมันทำร้ายเราเราก็พกอาวุธไว้อยู่
เริ่มเรารู้เริ่มรู้แล้วว่าเอาไม่อยู่แล้วเริ่มเริ่มเขาเอาอยู่แล้วตอนนี้เขาเอาอยู่หมดแล้วเจ้าหน้าที่เอาอยู่หมดแล้วเริ่มโยนเหล็กทิ้ง
ครับ อืม
เอาถอดเสื้อแจ็คเก็ตออก
อ่ะ
ยอมดีกว่า
ครับ
เขาก็เข้ามาเจ้าหน้าที่เขาก็เข้ามา
อืม
ไปใครไม่เกี่ยวขึ้นเรือนนอน
อืม
ผมก็ขึ้นเรือนนอน
ครับ
แต่ขึ้นไปอยู่ชั้นสองก็แยกย้ายขึ้นเรือนนอนอ่ะมอบหมดแล้วทีนี้เขาก็เอาใบปริ้นมาล็อกห้องเสร็จก็เอาใบปริ้นมา
อืม อืม
กระดาษปริ้นรูปมาเอ้ยมึงออกมา มึงออกมา
คือกระดาษที่เอามาเนี่ยเป็นเป็นรูปภาพ
ตามห้อง รูป รูปภาพที่เขาถ่ายไว้ที่เขาถ่ายไว้
ที่ปริ้นออกมา อ๋อตอนเจรจาใช่ไหมฮะว่ามีใครบ้างอยู่แนวหน้าที่มาเจรจาเนี่ยใช่ไหม
ตอนเจรจา ใช่ ใช่ ใช่ครับแต่ผมไม่ติดกล้องนะ
ครับ
เขาก็มาดูเขามาหาผมเนี่ยหลายรอบมาก
อืม
มาเอาใบมาดูหลายใบอ่ะแต่ไม่มีผมเขาก็เรียกห้องอื่นห้องสุดท้ายก็คือเพื่อนผมคานออกมาเนี่ย
อ่า ครับ
เตะเสยเลยอ๋อ
อืมหลับเลย
หลับ หลับเลยคาตัวเลย
ทีเดียวโอ้โห
ลากลงไปเลยก็ไปรวมกันอยู่ข้างล่างแต่ผมอยู่ข้างบนแล้ว
ครับ
ไม่เห็นอะไรแล้วก็มองมองทางข้างหลังได้เห็นหน่อยชุดดำมาแล้วคอมมานโดมา
ชุดคอมมานโดข้างนอกมาเลย
มาเลยเข้ามาเคลียร์พื้นที่ก็พอเหตุการณ์สงบอะไรก็เย็นก็ถึงเวลากินข้าวอะไรเงี้ยเป็นขนมจีนวันนั้นทำทำกับข้าวไม่ทันก็ซื้อขนมจีนเข้ามากินเช้ามามีชื่อย้าย
อืม
แต่ผมไม่มีชื่อพวกเสือปุ่นพวกอะไรย้าย
อ๋อเหตุการณ์นี้ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่เสือปุ่นเคยเล่าใน อี พี ของเสือปุ่นด้วยอ๋อก็คือเหตุการณ์เดียวกันใช่ไหม
เสือปุ่นด้วย เหตุการณ์เดียวกัน
อ่าก็คือเสือปุ่นมีชื่อย้าย
ชุดแรกเลยย้ายบางขวาง
ย้ายบางขวางแต่เรายังอยู่
อยู่อยู่ได้สองอาทิตย์
เกิดอะไรขึ้น
มีชื่อย้าย
มีชื่อย้าย
เรียกเข้าไปถามก่อนมันจะมีคนใส่เสื้อแจ็คเก็ตแล้วผ้าปูผมแหละเขาบอกเนี่ยมึงผมก็เถียงเขาผมไม่ใช่ผมเถียงกันอยู่อย่างนั้นแต่เขาบอกว่าเก็บเก็บข้าวของ
อ่า อืม ครับ ใช่ไม่ใช่ไม่รู้อะมึงเก็บข้าวของเลยจบแต่ในรูปอะเป็นเรา
ใช่ ยี่สิบเก้า
เพราะเราใส่เสื้อแจ็คเก็ตผ้าเช็ดหน้าคลุม
ใช่ ใช่ก็ย้ายลาดยาว
โอ้โห ย้ายสุดท้ายแล้วก็ย้ายไปเรือนจำกลางคลองเปรม
ของเปรม
ซึ่งในขณะเดียวกันเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินด้วย
ยังไม่ตัดสิน
ใช่ไหมเอาล่ะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินแต่ต้องย้ายด่วนนะครับ
ใช่ ยี่สิบเก้าคน
ยี่สิบเก้าคนในชุดเรานะ
ชุดเรา
ครับเข้าไป
เข้าของเปรมวันแรกก็เดินเข้าประตูไปก็ไม่รู้อะไรอ่ะก็เดินไปเรื่อยเจ้าหน้าที่ก็บอกเฮ้ยพวกมึงจราจรมาเหรอ
อืม
เดี๋ยวเข้าแดนไปมึงเจอกู เอาแล้วคนคนคนตีตัวมากับผมอ่ะ
อืม เออ
ตอนอยู่ที่นนท์บอกมาจ่าเดี๋ยวไปด้วยกันนะตีเส้นเดียวกันพอเข้าลาดยาวบอกโอ้โหผมไม่น่าตีไม่น่าตีตัวบางจ่าเลย
อืม อ้าวทำไมอ่ะ
ก็เขาชี้มาทางผม
โอ้โห
เดี๋ยวเจอกันไม่ได้บอกไม่
ไอคนที่มาด้วยวะผมคิดผิดว่ะใช่ไหม
อืมไม่น่าไม่น่ามา
มาคู่กับบางจ๋าแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เดินชักแถวเข้าไป
ก็ไปควบคุมกลางถอดตัวเสร็จก็ใส่ตัวคนละเส้นก็จำแนกแดนผมไปแดนสี่สี่คนจะโดนเก็บค่าน้ำค่าไฟอีก
อืม เจ้าที่หน้าแดนนะ
ในในประตูในแดน
อ่าในแดนครับ
ผมกับเพื่อนก็ลุกขึ้นบอกผมไม่ได้ผิดอะไร อันนี้ผมมาพฤติการผมไม่ได้มีความผิดอะไรจะตีผมเรื่องอะไรอะไร
อ่า
เขาตกใจว่าเราลุกขึ้นผมไม่ให้ตีเขาก็ให้ผู้ช่วยเหลือเข้ามาแล้วก็ล็อกผมขึ้น
ครับ อืม
ขึ้นซอยเลย
อ๋อก็ขึ้นไปขังบนซอย
ขังซอย
แดนสี่
แดนสี่ขังแยกมันสี่คนขังห้องละสองคน
เนี่ยพอไปขังซอยปุ๊บ
เจอจานมือ
มาเจอ
จานมือ
มือเจ็ดแดนอีกรอบหนึ่ง
มือเจ็ดแดน ใช่
สมัยนั้นตอนที่เราเจอคือสมัยวัยหนุ่ม
ใช่
มาเจอที่ลาดยาวอีก
เจอรัดยาว
ตอนนั้นเท่ากับว่ามือเจ็ดแดน ขังอยู่
ขังอยู่
อืม
ใส่จนเส้นใหญ่ด้วยคุ้นๆเฉยแต่ผมว่าใช่
อ่า ครับ
แล้วเขาก็ทักผมเขาบอกเอ้ยลายสักที่ไว้หนุ่มมาใช่ไหมบอกใช่
เขาเห็นลายสักที่แผงหน้า
ลายสัก บอกใช่ครับแล้วอยู่บ้านใครตอนนั้นอะไรเราบอกดินลายเขาบอกดินลายเหรอครับนี่ผมมีรูปอยู่เขาเอารูปมาให้ดูนี่ดินลายเนี่ยแล้วคนนี้ใช่ใช่แกใช่ไหม
อืม อืม
บอกใช่ครับก็คุยกันถูกคอมีของให้นิดหน่อย
อ๋อพอคุยกันถูกคอปุ๊บก็ของสมนาคุณเลยแจกจ่ายเลย
รับน้อง สมนาคน แจกจ่าย
จัดยอดไป
แจกยอดไป
อืมกี่เดือนนะระยะเวลาที่ขังอยู่
สามเดือน
สามเดือนก็ไม่มีปัญหาอะไร
ก็มีปัญหามีปัญหานิดหน่อย
อ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ
จะลงแล้วแหละแต่ทีนี้ว่าเราต้องย้ายขึ้นไปขังบนเขาเปลี่ยนซอยให้ไปอยู่ข้างบนก็เลยขึ้นไปขังบน
ครับ
จะลงแล้วแหละจะครบกำหนดแล้วซอยเนี่ยเขานอนเช้ากันกลางวันเขากินนู่นกินนี่คุยนู่นคุยนี่กันไปเรื่อยเปื่อย
ครับ
เช้าก็นอน
อืมตอนกลางวันจะนอน
ใช่
กลางคืนจะเล่นกัน
ใช่เช้ามาเนี่ยเรานอนอยู่อะโยธามาเก็บถาดเก็บจานอะไรเงี้ย
อืม
วันนั้นอารมณ์มาจากไหนก็ไม่รู้เขาอารมณ์มาจากไหนก็ไม่รู้
อืมคนเก็บถ่านแล้วนะมีอารมณ์
ไอ้พวกมึงยังไม่ส่งตรงถาดออกมาว่าอะไรอย่างงี้
อ่า
เสียงดังใส่พวกเราอะ
อืม
ผมก็ลุกเลยมึงเป็นเฮียมาโวยวายเฮียอะไรอ่ะ
อืม
สาดด่าไปด่ามาบอกเดี๋ยวมาก็ลงไปข้างล่างไปเอาเจ้าหน้าที่มาพอชลอมาเต็มเลย
โอ้โห โอ้โห
จู่โจมห้องเราก็คิดนะไอ้เจ้าหน้าที่ขึ้นมาด้วยเราจะโดนอะไรหรือเปล่า
อืม
เพราะว่าเขาเป็นผู้ช่วยเหลือเขาบอกมึงใช่ไหมเสียงที่ที่เสียงดังอะอะไร
อืม
บอกใช่ครับเก็บของเลยย้ายแดน
โอ้โห
ยังไม่ได้ทำอะไรกันนะ
เออฮะ
แต่แค่นี้ก็ย้ายแดนแล้ว
สุดท้ายแล้วก็ถูกจับไปที่แดน
แดนห้า
แดนห้าซึ่งตอนนั้นแดนห้าก็เป็นแดน
ความผิด
ความผิดแดนวัยรุ่น
แดนวัยรุ่นเลย
ใช่ไหมฮะ
ขังเดี่ยว
ก็คือไปพอไปแดนห้าปุ๊บก็ไม่ได้ลงพื้น
ไม่ลงพื้นขึ้นซอยเพื่อนก็กีการเลยจ๋ามาแล้วจ๋ามาแล้วก็แต่ก็ขังซอยเราก็นึกว่าลำบากที่แรก
ขึ้นไปขังซอยต่อ อืม
ขึ้นซอยไปโอ้โหสบายกว่าที่คิด
ยังไงสบายกว่าที่คิด
มีทุกอย่างเพื่อนก็ส่งแกงส่งอะไรให้ส่งขนมให้กิน
อืม
ข้างบนซอยก็มีทุกอย่างก็สบายอยู่ไม่ต้องคิดอะไรเลย
ขนมข้าวเหนียวเตี๋ยวน้ำแข็งอะไรอย่างงี้มีหมดใช่ไหมฮะแล้วก็สิ่งผิดกฎเรือนจำนี่คือมีหมดเลยจะเอาอะไรแค่นั้นเอง
มีหมด ก็มี จะเอาอะไร
ใช่ไหมเข้าทางจ๋าเอาง่ายๆอย่างนี้ก็ขัดตัวทั้งวันเลยทีนี้
เข้าทาง ตะโกนโวกเวก ก็ขัดตัวแล้วมัน
อ่ะแล้วสุดท้ายก็อยู่กี่เดือนกว่าจะได้ลง
สามเดือน
ช่วงอยู่สามเดือนก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มี
อ่ะก็ลงซอยมา
ลงแต่ไม่ได้ลงแดนห้ากลับแดนสี่ต่อ้
โอ ยกลับแดนสี่ต่อแต่จริงๆแล้วใจเลยอยากจะอยู่แดนห้าแล้ว
ใช่
ใช่ไหมฮะ
อยากอยู่แดนห้าเพื่อนอยู่แดนห้า
เพราะว่าพวกเพื่อนๆพวกอะไรอยู่ข้างล่างด้วยแต่ทำไงได้ก็ต้องไปแดนสี่
กลับแดนสี่ ปีใหม่แทนที่จะได้ลงไม่ได้ลงอีก
อ้าว
บอกเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวมีเรื่องมีราวอยู่ก่อนอยู่ไปก่อน
ทั้งๆที่เราครบกำหนดลงแล้วนะ
ครบกำหนดแล้ว
แต่พอเปลี่ยนแดนไปปุ๊บช่วงปีใหม่พอดี
ดู ใช่
ยังไม่หายลงเผื่อมีโจทย์มีอะไรเหรอ
ไม่ได้ลง ใช่แบบ
ก็เลยขึ้นไปขังต่อโอ้
ใช่ คือเขาไม่ให้เราลงอ่ะ
ชีวิต อ่า
แต่ก็ขังประมาณอาทิตย์นึงก็ได้ลงแต่ก่อนลงเนี่ยเพื่อนมาส่งซิกแล้วมีโจทย์นะโจทย์ข้างนอกก็ผู้ใหญ่แถวบ้านเนี่ยเพื่อนก็บอกว่าเอาไง มันไม่อยากยุ่งอ่ะมันก็รู้จักเขาอะไร
อ่า
ผมบอกเออมึงอยู่เฉยๆอ่ะมึงไม่มึงไม่ยุ่งก็ไม่ต้องยุ่งไม่เป็นไรวันลงผมก็เหน็บปากกาไปเลยไม่มีอะไรตอนนั้นผมก็เหน็บปากกาไปเลเซอร์ถ้ามีอะไรผมทิ่มตาแน่นอน
อืม ครับ อืม
กะไว้
กะว่าแทงตาเลย
ใช่ก็ลงสีเพื่อนผมเนี่ยชื่อต้อมเดินมาหาต้อมก็ใส่ตัวเหมือนกันต้อมมันรู้ว่าผมมีแผลมันก็เดินมาเปิดเปิดเปิดเสื้อ
เปิดเสื้อ
มีนะมีตัวนะ
อ่ามีของมานะเพื่อน
ผมเห็นเพื่อนคนนี้ผมก็อุ่นใจแล้ว
อืม
ผมก็เลยให้เพื่อนอีกคนหนึ่งไปเรียกโจทย์ผมมาเลย
เรียกมาเลย
เรียกมาเลย
จะได้หายคาใจไม่ต้องระแวงกันได้ไหม
ใช่ ไม่ต้องระแวงแล้ว
อืม
เรียกมาเลยแต่ผมใส่ตัวเขาไม่ได้ใส่เขาเดินเข้ามาผมนั่งอยู่หลังตู้
ครับ อืม
ตู้ล็อกเกอร์ผมบอกอยู่ตรงนั้นน่ะตามเรื่องผมเหรออะไรเงี้ยเขาก็ออกรู้ว่าจะไม่ตามเรื่องผมแต่ทีนี้ว่าอยากรู้ว่าคนที่เอาปืนจ่อเขาเนี่ยคือใคร
อืม อืม
ผมบอกว่ามันไม่ยิงบังก็บุญแล้ววันนั้นบังผิดอ่ะอะไรเงี้ยผมก็เล่าให้ฟังเขาบอกว่าเขาไม่ติดใจอะไรผมผมเลยบอกเอาบังไม่ติดใจอะไรผมผมก็ไม่ติดใจอะไรบัง
อืม
ผมแค่อยากรู้เฉยๆว่าบังตามเรื่องผมเรื่องอะไรก็ไม่มีอะไร
อืม
เอาบีมาให้ผมกินอีก
อ้าวล่ะทีนี้ไปไปมาจากเรื่องที่จะมีปัญหาเคลียร์เลยไม่มีอะไรกลับมาเป็นพวกกันอีกเป็นเพื่อนกันอีกเอานู่นเอานี่มาให้
ก็เคลียร์ ใช่ ใช่ใช่
แผลนั้นก็จบไป
จบไปก็ใช้ชีวิตอยู่แดนสี่ได้สักพักหนึ่งก็ก็แดนห้ามันดีกว่าผมไม่อยากอยู่แดนสี่แล้ว
แล้วทำไงทีนี้
อยู่แดนเลย
มีอุบายที่จะต้องบิดแดนเพื่อจะเอาตัวเองไปอยู่ที่แดนห้า
ใช่ แดนห้าตั้งใจไว้เลย
แล้วจะทำยังไงอะตั้งใจแล้วอะ
ก็ผมไม่ชอบที่หน้าคนคนหนึ่งลงกับคนนี้แหละ
ไม่ชอบขี้หน้าตั้งแต่เราอยู่แดนสี่
แดนสี่
ก็คือ
คือมีเสียงดังอะไรเงี้ยเสียงดังท่อดังแบบว่าโวยวายไม่ค่อยสนใจใครเลย
อืมซึ่งเราไม่ชอบคือไม่เข้าตา
ไม่เข้าตาเราเลย
แต่ไม่มีอะไรเกี่ยวกับเรา
ไม่มีไม่มี
อืมไม่มีแผลกับเรา
ไม่มี รอเวลาปุ๊บบ่ายโมงผมก็เตรียมตัว
อืม
บอกเพื่อนผมไม่อยู่แล้วไปละเพื่อนไปไหนไปด้วยได้เปล่าเพื่อนถามผมไม่ต้องไม่ต้องอยู่นี่แหละอยู่ดูที่บ้านนี่แหละผมก็เดินเลาะ
อืม
เลาะร้านค้าไป
อ่าร้านค้า
แดนสี่มีร้านค้าอยู่
ครับ
ผมเดินเลาะร้านค้าไปตรงอ่างอาบน้ำไอ้นั่นนั่งนั่งดม
โอ้ยกำลังนั่งสมโตอยู่ตรงอ่างน้ำ
อ่างน้ำ
โอ้โห
ผมก็เดินเข้าไป
ครับ
ก็มองอะใช่ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย
ครับ
มันก็เงยหน้าจังหวะเขาเงยหน้าพอดีชกไปก่อน
อืม
ชกเสร็จปุ้งผมก็สวน
ต่อยเขาก่อน แล้วก็ขาตามช้อนหน้าเหมือนเดิม
ช้อนหน้า ช้อนหน้าเหมือนเดิม
เป็นไงฮะ
แล้วสักพักหนึ่งก็เจ้าหน้าที่ก็ผชรก็มาห้าม
อืม
แยกแยกเสร็จเจ้าหน้าที่ก็เรียกไปถามเรื่องขึ้นหมวดถามทำไม ทำไปทำร้ายร่างกายเขาทำไมอะไร
อืม
ผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายครับผมทะเลาะวิวาทกัน
อืม
เขาหาเรื่องผมก่อนแล้วทีนี้ผมก็ไม่พอใจเขาด้วยก็เลยมีทะเลาะวิวาทกันผมเอ้ยมึงไปทำร้ายร่างกายเขาผมไปทำร้ายร่างกายอะไรหัวหน้าผมต่อยกันก็เถียงกันอยู่แล้วว่างั้นมึงย้ายแดนเข้าท่า
สุดท้ายก็ได้ย้ายสมใจแต่ไม่รู้ว่าได้ย้ายแดนไหนตกลงได้ย้ายไปแดนไหนฮะ
เข้าทาง ยังไม่รู้ แดนห้า
แดนห้า
เข้าแดนห้า
เอาล่ะทีนี้เข้าแดนห้าไปขังก่อนไหมเพราะว่า
ขังก่อน
มีความผิดไปก็คือขังบนซอยเหมือนเดิม
ใช่ ตอนนั้นหัวหน้าแดนก็ เขาเป็นคนนนท์ก็เลยไม่โดนไม่โดนตี
ไม่โดนทำโทษไม่โดนค่าน้ำค่าไฟ
เขาสอบถามสอบถามก่อนว่าเรื่องอะไรผมบอกว่าทะเลาะวิวาทกันมา
ครับ
เขาก็เขาก็ไม่ตี
อืม
ก็ขึ้นขังซอยใช้ชีวิตบนซอยก็เหมือนเดิมสมใจเราอ่ะ
ก็คือเท็กซัสเหมือนเดิมอ่ะ
ใช้สร้างเหมือนเดิม โป๊กโป๊กสามโป๊ก
อืม สามโป๊กนะอืม
สามโป๊ก ผมหันเลยโอ้โหเลือดพุ่งเลือดเพื่อนผมอะ
ฮะ
พุ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ด
โอ้โหคาตาเลย
ไอ้นั่นก็ยังถือโต๊ะอยู่นะใช้เก้าอี้อ่ะเก้าอี้แล้วมันมีไม้หน้าสามตรงเนี้ยที่ว่าเป็นขา
เออ ครับ ครับ
ตีอ่ะ
อืม
ยังตีอยู่งั้นอ่ะ
ก็ยังตีอยู่งั้นอ่ะอืม
ตีอยู่งั้นอ่ะเพื่อนผมเอ๋อแล้ว
อืม
ช็อตแล้ว
ครับ
ผมวิ่งเข้าไป